จุดที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือเป็นอ่าวคุ้งกระเบนนะครับ ผมจะเข้า ชมโครงการในพระราชดำริอ่าว คุ้งกระเบนครับ เดี๋ยวพอดีเข้าไปแล้วผมจะถามข้อมูลเขาพร้อมเลย เขาให้เดินยังไงไปยังไง ผมก็จำไม่ได้แล้วเพราะว่าเมื่อก่อนเคยมา เป็นทางชายเลน เหมือนเขาจะ ไม่ให้รถเข้าไปอะไรประมาณนี้ ไม่รู้ผมจะเดินยังไงก่อน เดี๋ยวผมถามข้อมูลก่อนครับเพราะว่า ก็เคยมาครั้งหนึ่งมานานแล้ว ก็สักประมาณ9 ปีครับ 47 57 67เฮ้ย เกือบ19 ปีครับ เมื่อเอางี้ดีกว่าถามแม่ค้าดูดีกว่าเขาจะรู้เยอะกว่า คนข้างนี้ ทางเข้าตรงไป ครับ เดี๋ยวพอดีถามหน่อยครับ ที่ถนนยาวไปนี่ถนนสุดไหม
สุดค่ะ
สุดที่แหลมเสด็จใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อีกไกลไหมแหลมเสด็จ
500 เมตรค่ะ
อ๋อ ก็คือสุดกลับมาทางเดิม คุ้งวิมานก็ไปตามป้ายที่เขาบอก
ใช่ค่ะ
อันนี้คือคุ้งกระเบน
ค่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ค่ะยินดี
เพราะพอดีแหละ <laughs> ผมนึกว่าถ้าทางไม่สุด ผมจะคิดยากกลับไปทางคุ้งวิมานครับ เป็นแหลมเสด็จสุด พอดีถามแม่ค้าเขาคงรู้ เยอะกว่าเพราะเขาขายของอยู่แถวนี้ครับ เนี่ยศูนย์ศึกษา ธรรมชาติอ่าวคุ้งกระเบนครับ เดี๋ยว ทางเข้าเขาบอกว่าตรงไปครับ ก็ เท่าที่ดู เมื่อก่อนผมเคยมาสวยสวยงามนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเดินดูอีกครั้งหนึ่ง กลับมารอบใหม่ว่าเป็นยังไง นี่ทางรถ ไม่แน่ใจ ห้ามจอดรถตลอดแนว อันนี้ทางเดินทางเข้าไม่แน่ใจครับ กำลังเดินอยู่ใน อ่าวคุ้งกระเบนครับ เป็นศูนย์ศึกษาพันธุ์ป่าโกงกาง นี่ครับ พอเพิ่งมาถึงจุดนี้ ทางรถสุดใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าแล้วครับ เขาห้ามนำอาหารเครื่องดื่มเข้าไปนะครับ ใครถือเข้าไปก็กรุณาถือออกมาด้วยขวดพลาสติกอย่าทิ้งครับ มาที่เที่ยวอย่างนี้ แล้วผมก็ จะพาเดินทางต่อครับ <laughs> นี่ฮะ ศาลากำเนิดคุ้งกระเบนครับตรงนี้ อันนี้จุดที่เขามากไว้นี่คืออะไรบ้างผมไม่แน่ใจครับ ก็ บ้านเจ้าเล้าเขาที่เป็นบ้านเก่าที่ผ่านมาเมื่อสักครู่ครับ อาหาร ท่านนั้นนำเข้าไปให้นำออกมาด้วยครับ ก็ถูกแล้ว อันนี้ก้าพันธุ์ ของไม้โกงกางนะครับ อันนี้เป็นก้าพันธุ์ของไม้โกงกาง อันนี้ก็ จะเดินเที่ยวป่าชายเลน อ่าวคุ้งกระเบนครับ ก็ เดินคนเดียว แต่คิดว่าไม่น่ากลัวครับ สำหรับทางเดินนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะตั้งแต่ปี ผมเคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งเมื่อ นานแล้วครับน่าจะปีพ.ศ. 50 หรือ 52 ประมาณนั้น ตอนนี้ก็62 10 กว่าปีแล้วครับ อ่าวคุ้งกระเบนสะพานนี้ก็เหมือนทำใหม่อยู่หลายจุดครับ นี่เป็นแปลงทดลองทดแทน ของสังคมพืชครับ อันนี้ก็จุดเช็คอินนั่งพัก มันก็น่าห่อข้าวมากินนะครับ แต่เขาก็บอกให้ถือกลับไปนี่ในอ่าวคุ้งกระเบนเขาจะมีพันธุ์พืชอย่างเงี้ยให้ได้ดูครับ เพื่อเห็นลิงด้วยฮะมีนกมีปูครับ ก็ เป็นป่าโครงการป่าชายเลนครับ ถ้ามีลิงเขาก็คงไม่หากินในป่าก็คงจะไปกินที่ร้านอาหารประมาณนั้น ก็ไม่แน่ใจ อันนี้ดูนะครับผมจะพาเดินไปเรื่อยๆ สำหรับ อ่าวคุ้งกระเบนครับ เส้นทางศึกษาป่าธรรมชาติ ใครไม่เคยมาก็ดูคลิปครับ ใครเคยมาก็ผ่านๆได้ มากครับ ผมว่า พันคนจะมีถึง1คนหรือเปล่าที่ได้มาณจุดนี้เฉลี่ยประชากรไทยครับ นอกจากคนที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้ พันไม้ในป่าชายเลนอยู่ในน้ำเค็มได้ยังไงครับ เขาบอกว่า ถ้าน้ำเค็มไปโปดต้นกุหลาบบนบกไม่กี่วันต้นกุหลาบก็ตาย ทำไมต้นไม้ในป่าชายเลนถูกน้ำทะเลท่วมขังเกือบตลอดปีจึงไม่ตายเพราะ ใบครับเพราะว่าเพราะใบ ของมัน ก็มีการให้ความรู้ เป็นระยะระยะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปเรื่อยๆครับ ดูป่า โกงกางไปด้วยกันครับ ตอนนี้มีผมเดินเดี่ยวแล้วนะครับ นักท่องเที่ยวไม่เข้าแล้วผมเข้ามานี่ก็4 โมงแล้วครับ ผมต้องเห็นแหลมเสด็จด้วยครับ แล้วก็จะเห็นเนินนางพญาแล้วก็คุ้งวิมานปิดท้ายแล้วก็ จะขับรถบึ่งกลับกรุงเทพเลย ไปขอเงินพ่อมา พ่อก็ขี้เหนียวครับ พ่อให้มา 8,000 กว่าบาท เปิดตลาดนี้กลับบ้านนี่ครับไม่ขาดทุนก็บุญหัวแล้ว มาว่าไปสถานที่ไม่เคย คุ้นชินครับ เอาตัวรอดก็ ดีแล้วก็ไม่กล้าทุ่ม ศาลาดงฝาดครับศาลาลุงผาด เขาก็ให้ความรู้เกี่ยวกับระบบรากของไม้ในป่าชายเลนครับ รากค้ำยันหรือรากค้ำจูนได้แก่รากโกงกาง รากหายใจครับรูปแบบต่างๆคือรากหายใจรูปแบบสะพานโค้ง เอา เขาหายใจทางรากเหรอไม่ใช่ทางใบเหรอ รากโกงกาง หายใจทางราก รากหายใจ รูปเข็มหมุดได้แก่รากแสมต้นลำพูครับ ต้นลำพูนี่หิ่งห้อยชอบอยู่ครับ รากหายใจแบบภูฟั่นหรือแบบกระดานตั้งเขาก็ให้ความรู้ครับรากหายใจแบบสะพานโค้งคือตัวนี้ รากหายใจแบบ เข็มหมุดก็ตัวโน้นครับเขาก็ให้ความรู้ ตามระยะทางที่เราเดินทางท่องเที่ยวครับ การขยายพันธุ์ของไม้ป่าชายเลนครับ อันนี้ผมก็จะให้ดูอีก ต่อมาผมเห็นคนข้างหน้าสองคนเดินไปแล้วครับมีเพื่อนแล้วครับไม่กลัว เห็นลุงใส่หมวกเดินงอกแงกแงก ผมไม่รู้จะทันหรือเปล่าผมถ่ายคลิปเขาเดินเที่ยวครับ จะเก็บคลิปสวยๆไว้ไปฝาก นะ ข้างบนก็เป็นถนนใหญ่ครับเขาจะให้เดินเป็นวงกลมแล้วก็เลี้ยวออกประมาณนั้น ถ้าผมจำได้ไอ้พวกนี้หายใจทางรากครับ เมื่ออ่านศึกษามาเมื่อสักครู่ อันนี้เขาก็บอกว่า ศาลาที่สี่ครับ ศาลาป่าปลูกตรงนี้น่าจะเป็นป่าปลูกครับ ใบใหญ่และต้นกลางใบเล็กที่ขึ้นอยู่อย่างแน่นหนารอบๆศาลาแห่งนี้ปลูกขึ้นตั้งแต่พ.ศ. 2535-36 ซึ่งมี จะช่วยบำบัดของเสียจากนากุ้ง โดยเฉพาะสารอินทรีย์ที่มีองค์ประกอบของไนโตรเจนและฟอสฟอรัส โดยรากของโกงกางเหล่านี้จะคอยดูดซับแร่ธาตุ ดักตะกอนสาร แขวนละลอยต่างๆให้เพาะเลี้ยง ก็ เขาก็ปลูกเผื่อไว้ เป็นนากุ้งมีนักท่องเที่ยวเดินตามมาอีกสองคนผัวเมียครับ ข้างหน้าก็มีไม่กลัวไม่กลัว ไปต่อครับพี่น้อง ก็นานๆมาเห็นอย่างนี้มันก็สวยครับแต่ถ้าคนที่อยู่ในพื้นที่เขาก็คงไม่สวย แต่ที่แน่ๆตรงนี้ก็เป็น ศูนย์ศึกษาศูนย์เรียนรู้ ทางธรรมชาติที่หนึ่งเขาพูดเรื่องนากุ้งข้างนอกนะครับเสียง เครื่องปั่นก็คือการทำนากุ้งครับ ตอนนี้เป็นน้ำทะเลลดนะ เดี๋ยวน้ำทะเลขึ้นก็คงมี ขึ้นมาเรื่อยๆ นี่ครับ ก็เดินไปเรื่อยๆด้วยกัน กล้องก็อาจจะส่ายหน่อยว่า โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งเขามีระบบกันสั่นอีกเครื่องหนึ่งไม่มี ภาพก็จะนิ่งเหมือนกับใช้ไม้กันสั่นอยู่ แต่จริง ๆ ก็ใช้ไม้กันสั่นแหละครับ มันก็เหมือนกับไม้กันสั่นไม่ทำงาน อันนี้ผม เดินมาเรื่อยๆครับ อ่านทางไปจริง ถ้าเราจะออกไปตรงนั้นก็เป็นการสาธิตการทำนากุ้งนะครับ ทางโน้นทางซ้าย ออกไปได้ แต่ผมก็คงจะไม่เดินออกไปทางด้านโน้นผมจะเดินเลี้ยวซ้าย ออกทางซ้ายฝั่งทะเลออกไปเลยประมาณนั้น ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะผ่านคู่ผัวเมียนี้ไปแล้วครับ เป็นคนนอกไม่ใช่คนไทยแล้วมั้ง ครับ